สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับตอนนี้ก็ บรรยากาศหลังจบการแสดงนะครับด้านหน้าเวทีไม่มีใครอยู่แล้วหน้านี่หลังเวทีนะพี่โยก็จะรอส่งน้องล้อหมุนกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูยี่หว่าก่อนยี่หว่าเป็นไงหลับยังมีรถบ้านยังอยู่นี่อยู่นะครับ โอเควันนี้ออกแขกวันนี้ออกแขกเต้นมันมากออกแขกเต้นให้ดูหน่อยเร็ว
ขอจับกล้อง
สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอกนี่บอกไม่ออกไงวันเนี้ย
มันเหมือนในตัวมันมีหลุมดำ
<laughs> ให้เขาหอม ไปแล้วครับ โอ้อย่าพูดอย่างนี้กับเด็กผู้หญิงเนอะ เด็กอ้วงเด็กอ้วง คู่แฝดลูกกิ่ง น้องเขาคุยงานนะก็คือซ้อมงาน EP รากไทยกันนะครับ เดี๋ยวโยก็จะเก็บของขึ้นรถก่อนแล้วก็รอเดี๋ยวรอมาตั้งรถรอส่งน้องแล้วก็จะกลับ ฉะเชิงเทรานะครับตอนนี้ก็จะขอไปเก็บของก่อน โอ้ยหิวแล้วลูก หน้าเวทีก็ประมาณนี้นะกินแก้วยังเก็บของอยู่เอานางเอกไม่ขึ้นไปซ้อมกับเขาเหรอครับ
หนูอัจฉริยะ
ระยะ ไปเก่งซะแล้วไง ระยะ
ทางที่โดน
2 2
เรียนรู้ไป
2 2
8
โอ้โหของแท้เลยครับ ครูคณิตศาสตร์นั่งน้ำตากำหมันแน่นแล้ว
ปาดน้ำตา
อัจฉริยะ228ไปแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคนี่หลายคนก็เอาใจช่วยหวั่นใจอยู่ว่าจะรถใหม่เมื่อไหร่นี่มาเจตตี้นี่ครับ นี่ต้องอย่างนี้แหละ ก็น้องเขาเป็นคนที่ เขาบอกว่า เขาอดทนเก็บหอมรอมริบนะเขาจะไม่ใช่คนที่ฟุ่มเฟือยนะครับ แต่ถ้าได้ก็สบายเพราะว่าหลานมาด้วยสบายเลย มีแม่มาด้วย แม่มาเลี้ยงหลานโดยเฉพาะวันนี้
อืม
นี่
ไม่ได้เปิดเออรอบตัว
ส่องไฟให้ยายก่อนเพราะว่า มืดยายตาไม่ดี นี่เป็นไงแล้ว
ครับผม
ปกติต้องสั่งด้วยเสียง สั่งคนอื่นนะสั่งพี่นนท์
เก็บเองตลอด
วันนี้พี่นนท์ไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ได้มา
เพราะว่าต้องแม่มาด้วยนะมันนั่งไม่ได้แล้ว
รถเต็ม
อีกหน่อยต้องปีนหลังคาใส่แหลกหลังคาให้กิ่งนั่งข้างบนแล้ว
หรือต้องไอ้นี่ พ่วงหนึ่งพ่วงท้ายออกมา ต่อพ่วง
ใช่ รอซื้อรถตู้นะสักคันหนึ่ง ทุกคนก็ต้องมาช่วยตุ้งมาอะไรจะผ่อนใจเยอะๆบางคนอยากทำไมไม่รถนู่นไม่รถนี่ทุกคนออกความเห็นได้นะแต่ออกตังค์ด้วย <laughs> ใช่ไหมมันไม่ใช่แค่ละบาท2 บาททุกคนคันมันเกือบเป็นล้านนะครับ
แพงมาก
เก็บหอมรอมริบ นะได้ประมาณนึงแล้วค่อยว่ากัน
ตอนนี้ได้แล้วค่ะ
ได้กี่แสนแล้ว
ได้ จบยางลม
จุกจางลงเห็นก็ประมาณละ5 บาท
ค่ะ
<laughs> ก็อีกประมาณ10 ปีครับ เรื่อยไปเปื่อย นี่ครับความสามารถนะครับเรามาดู skill การเรียงของนะเมื่อก่อนรถพี่นุ้พี่นุ่นก็อย่างเงี้ยแหละปิดแทบไม่ลง นะทุกคน
จับหาง
ต้องให้นั่งกิ่งนั่งหลังแล้วก็อุ้มไปด้วยอุ้มของไปด้วย อุ้มไปเข้าหอมคนเดียวก็แย่แล้ว
ถ้ากบมันไปด้วยมันก็ยังได้อาศัยใส่รถกบได้
อ๋อไปด้วยกันอยู่แล้ว บ้านอยู่ใกล้กันนะแม่
ก็อยู่คนละซอยละซอย
อยู่คนละซอย ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะตี 3แล้วนะครับยังซ้อม EP 4กันอยู่นะพี่แรดก็เล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่องให้น้องๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีมา ซ้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนวันงานนะครับโอ้เขาทุ่มเทกันมากเลย นะครับพี่โยก็ยังรออยู่นะครับเดี๋ยวก็จะ ส่งน้องล้อหมุนนะพี่โยจะเดินทางกลับฉะเชิงเทรานะน้องก็จะไปงานที่ลพบุรีกันต่อนะครับ เล่าเรื่องกันเสร็จแล้วนะครับนี่ โอ้ยลูก เอา หลับลูกหลับ ลูกหลับ ลูกหลับ แม่บุษบา
นี่หยุดใช่ไหมคะ
น้ำตาไหล จะจ
กันได้
โอ้
หรือเปล่า
นี่บุษบาร่างไหนคะเนี่ยร่างไหนจ๊ะ
ร่างทดแทน
ำถ้าวันไหนน้องนุ่นป่วยนะหรือว่าหลับออกฉากไม่ทันนะ
ต้องเป็นไทยแล้วล่ะไทยต้อง
เพราะหนูท่องกรทุกอัน
ไทยต้องพร้อมชุดเชิ้ตต้องพร้อมนะ
เมื่ออ่านจดหมาย
โอ้โห
ลายมือเอาไม่ใช่ไม่ใช่เสียงพี่นุ่น
อดีต อดีตพระเอกเก่า
โอ้โหพระเอกเก่าโอ้โห
โอ้ โหพี่บีเขินเลยทีนี้
พระเอกเก่า
โอ้โหพี่บีหนูเขินเลยทีนี้
พระเอกเก่าด้วย
พี่ยังจำไทยได้เลยนะ
พระเอกเก่าเหรอ
โอ้โหสมัยก่อน
หล่อมากนะพี่โยพูดจริงเพราะว่าผอมมาก
เหรอจริงๆเหรอเดี๋ยวต้อง
ใช่ ร่างทองกำลังร่างทองจริงร่างทอง
ร่างทอง
วันไหนต้อง
ตอนนี้ใครแดกทองไปแล้วไม่รู้ครับ
อันนี้งูเหลือมกินเข้าไปแล้ว
ไทยก็เหมือนพี่แหละ เรามีร่างทองร่างทองและร่างเทียม
ตุ๊ก ไม่ แล้วก็เวลาใครว่าเราอ้วนแล้วเราทำอะไรไม่ได้ต้องไปแชร์รูปเก่าแก้เขิน เดี๋ยวฝ้าลงกระจกได้ลุงป้อมต้องเปิดแอร์ทิ้งไว้แป๊บนึงอ่ะ
ใช่
เอาไปไปพ้นขวาห่าง ซ้ายห่างตี อ้าวซ้ายไปซ้ายห่าง ไปซ้ายห่างครับซ้ายห่าง นี่ครับ รับบทเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
โอ้โหเป็นเพียรามพิชัยครับ
ตรงนี้
แล้วก็หลายอย่างเลยรับบทแต่งเพลงแต่งกลอน
เอาอย่างเลย โอ้โห
งานใหญ่ครับ
งานใหญ่
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปก็ไม่มีเวลาครับต้อง
ทำอะไรครับจบพักเด้ง
ครับ ครับผม
<laughs> ซ้อมหมดสิ
บทอีก
ซ้อมหมดสิ
แล้วก็แต่งเพลงโคราชให้
โอ้
น้องนุ่นอีก
เนาะ
หลายอย่างเลยครับ
งานนี้เราแสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของโคราชเต็มที่
ทำให้เต็ม เราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ เพื่อ ผลงานจะได้ออกมาดีให้ผู้ชมประทับใจครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนฝากด้วย
EP 4รากไทย
ครับผม
เรื่องนี้ก็แสดงว่าเป็นโคราชชัดเจนเลยนะครับนี่เลย
ครับผมอย่าลืมนะครับฝากไว้นะครับวันที่ 20 ธันวา
ครับ
2568 ที่ เซ็นทรัล ลิเกศรรักเนตรชนกไม้วิเชียรในท้องเรื่องย่าฉันท่านชื่อโม
เย้ลานางเอกโซนโคราชแล้วเฮ้ยแต่นี้เห็นไปทำรีวิวอะไรหนูตอนเนี้ย
รีวิวเหรอ หนูทำเพจเที่ยวอยู่แล้วไงแบบว่าเราชอบไปร้านกาแฟใช่ไหมแบบไปถ่ายรูปแล้วก็เลยเออทำเพจไปแล้วก็พอช่วงของพี่ก็หายไปเลยปีหนึ่งแล้วก็มาลงใหม่คนไม่ติด
เราลงคลิปลงโพสเนี่ยเดือนหนึ่งเราลงกี่ครั้ง <laughs>
ไม่รู้
ถ่ายแล้วดองไว้เอารีวิว
<laughs> ดองไว้นะตัวอยู่นี่แต่ว่าลงอีกที่หนึ่งเลย
พอลงอีกทีปุ๊บเอาร้านเขาไปแล้ว <laughs> ร้านเขาไปแล้ว ยังอยู่
บ๊ายบายพี่โอไปไหน
โอเค คนแขนมาแล้ว
มุ่นเชียร์
นี้
เจอกันครับพร้อมยังฮะ
มาแล้วมา
เจอกันนะครับผมงานหน้านะฮะ
นี่สัญญาณกลับแล้วทุกคน
ไว้เจอกันนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะวันนี้กลับบ้านก่อนครับ
จากงานหน้าก็น่าจะเป็นงาน EP 4
EP 4เซนทรัลนะฮะ
เลย
รอกันด้วยนะ เจอกันครับ
ครับ แล้วงานคณะหนูมีไหมช่วงนี้
มี13ครับ
13นี้แหละ
เฉลิม
วันนี้แหละ
เจอกันคร
นี่ครับ
ับ
ลาแล้วลูกน้อยกอยใจ
ลงแล้วกิ้ง
<laughs> ลูกน้อยกลอยใจ หลับยาวเลยครับ
ไหนนี่ลูกเนี่ยฮะ แล้วไปไหนนี่ลูก
อ้าว
ก็ไง
นี่
ไปกลับบ้าน
ไปแล้วส่ง
มา
กลับแล้ว
จุกจุกจุก
หลับนิ่งเลยอ่ะ
ใครเอานั่งให้แล้วใช่ป่ะ พรุ่งนี้ไปงานปะน่ะ
ไปแล้ว
มีทะเลสีสด
หลับแง่นอน ตอนนี้เขาไปออกฉากเลยนะเราก็เอ๊ะจะไปออกตอนไหน ที่ไหนได้ โดนไปเซอร์ไพรส์หน้าฉาก ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะระวังระวังระวังหินระวังหิน ไปแล้วพี่นุ่นไปแล้ว นี่ครับ ซ้อมกันจะตี 3เลยวันนี้ กลับแล้ว ตี 3แล้ววันนี้เล่นไกลบ้านตักไกลไกลไหมวันเนี้ย
เกือบ100 โล
เดี๋ยวรู้ เขาอยู่คนละอำเภอเหรอ
ใช่อยู่นู่นน่ะติดบัวใหญ่อ่ะ
โอ้โห ใหญ่แม่งไกล
แล้วอยู่ภายข้างในด้วยนะเส้นใน
อุ้ย
เส้นไปนู่นน่ะ
ที่เราไปงานคราวก่อนสถานีรถไฟอะไรเลยไปนู่นอีกนะ
ไปอีก
เออ โคตรไกลอ่ะ
เลยขามแสงไปอีก
ไกลเหมือนเขาจะต้องเราไปงานไกลมากแล้วเปี่ยวด้วย
ใช่
จะต้องมาหาอยู่ในเมืองละ หาเช่าเด็กอยู่ในเมืองละ เดี๋ยวได้แบบดีเจป้อมก่อน แม่ขวัญใจลูกอ่างทองสวัสดีแม่ นี่อีหวาอยากแย่วไม่ตื่นเลย
ดีแล้ววันหลังพี่โยบอกให้ฝาก กระเป๋าแต่งหน้า
เอารอบหน้า ไปเลยข้างหลังเราออกอยู่ เอาไว้ไหนไปด้วยกันก็ของหนักๆฝากได้
ไปแล้วลูกกลับ
จ้า
จ้า
แป๊บดี ก่อนเจอกัน
ไปเลย โอ้แม่นางแบบ ของคนโคราช
โอ้โห ยังอยู่
นี่
เนาะ
นี่ไม่ใช่เสียหลักนะทุกคนเขาโพสท่า
อุ้ยเปียก
โอ้ย
ก่อนเพื่อนนั่นน่ะ
รถเขาเปื้อนหมดแล้วต้อม
ไม่ใช่
รถเขาเปื้อน <laughs> นี่
บ๊ายบาย
วันนี้เขาเป็นนางเอกยุพราชสามรางแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เห็นไหมเนี่ยเราเห็นคนแอบเอามือขึ้นมาอย่างนี้ด้วย
มัน
นี่
เป็น acting
เราอยู่เป็นเกมเดี๋ยวแฉเขา
acting ไม่มี
นี่
ไม่มี
ครูครับมีคนแอบจดข้อสอบครับครู
ไม่
คนแอบจด
หนูว่าไม่เคยร้องเพลงนี้ไม่เคยฟัง
เออ
ไม่เคยแกะไม่เคยฟังแบบไม่รู้เนื้อเลยแล้วพอพี่เขามาบอกหนูก็รีบแบบรีบฟังเลยอ่ะ
เพิ่งรู้ตอนเย็นใช่ไหม
แล้วหนูใช่ค่ะหนูก็แบบนั่งฟังแล้วหนูเครียดมาก
ใช่
ถามว่าจำเนื้อได้ไหมก็จำได้อยู่แต่ว่าเรากลัวแบบกลัวผิดกลัวไม่มั่นเราไม่มั่นใจ
แล้วมันต้องมีการแบ่งท่อนกันด้วย
ใช่
แต่วันนี้พี่เขาใจดียังให้แบ่งท่อนเดียว ร้องสองรอบปกติมันจะร้อง1 2 3 1 2 3วนกันนะ ก็ถือว่าทำได้ดีโอเคแล้วเสียงได้แล้วแต่ว่า เรามั่นใจหน่อยเราปล่อยให้เต็มเสียงให้ดังๆหน่อยใส่ไปเลยไปซ้อมเนื้อ นะครับวันนี้ก็เก่งแล้วนี่ นอนไม่ค่อยได้นอนมาด้วย
เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะ
จ้าแล้วฝาก EP 4รากไทยด้วยทุกคนฝากรางวัลให้น้องบีมด้วยนะ
ใช่ค่ะฝาก EP 4ด้วยนะคะฝากกลุ่มปิดด้วยนะคะทุกคนใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มปิดนะคะฝาก
เดี๋ยวน้องบีมก็จะไปตัดผมทรงมหาดไทยนะครับตัดผมสั้นไม่กลาง
โอ้โห หนักเลย
<laughs> ตัดผมทรงเดียวกับย่าโมนะครับ <laughs> ตัดเลยโอเคทุกคนก็ส่งน้องกลับบ้านแล้ว
หนักเลย อะไรนะคะหนูจะไปนอนให้เต็มอิ่มแล้วเพราะว่าหนูไม่ได้นอนตั้งแต่เช้าแล้ว
โอเค เนี่ยเด็กกิจกรรมเป็นงี้ทุกคน
ตื่นตั้งแต่ตี 1เลยนะ
เด็กกิจกรรมเป็นงี้แหละ
ไปงานโรงเรียนมาช่วงเช้าแล้วก็มางาน
นะครับ เขาเรียกงานตบไหล่ทุกคนครูก็บอกขอบคุณนะที่มาช่วยงาน ตังไม่ได้
โย
<laughs> จ้าไปแล้ว
เจอกันครับน้องโย
พวกคาสโนวาแห่งเมืองโคราช
โยดูแลตัวเองเลยนะ
มีสาวเยอะแยะ
ฝาก ขอบคุณมากครับ ฝากน้องโยด้วยนะทุกคน
พูดเหมือนจะมีเรื่องเนาะ บอกว่าเขา
มีอะไรโทรกิ้งเดียว
จริงเดียวรับ
หลับ
ถุย เติ้ลยุบ
จริงแล้วคือกระจกตอนนี้ ไปเลยเนาะได้เลยเนาะ
ได้ออกขวาเลย เปิดแอร์ไล่หนูเปิดแอร์ไล่ ไปแล้ว คลิปล้อหมุนจะแบบเต็มก็จะลงทาง บ้านแดงสบายสบาย channel นะครับช่องยูทูบสบายสบาย channel ไฮไลท์บางส่วนจะตัดลงบ้านฟ้านะครับจะเป็นแบบนี้ทุกวันนะ ผมจะไม่ตัดคลิปล้อหมุนแบบว่าลงบ้านฟ้าเต็มคลิปแล้วนะครับ
สวัสดีพนักงานขับรถนะคะ สวัสดีพนักงานขับรถ
พนักงานขับรถไปแล้วล่ะ
ฝากเจเจได้
มีอาการเนาะ
สวัสดีค่ะ
ไปครับ
อย่าไปหลับตามปั๊มนะไปนอนถึงให้ขับไปถึงบ้านนะ
ไกลมาก5 นาที
15 นาที <laughs> นี่ก็เล่นเล่นแถวบ้านนะ
กลับบ้าน
อันนี้รถเจ้าของตัวจริงนอนอยู่ข้างล่าง ตัวสีดำๆ
อันนั้นคนขับรถ
แล้วคนขับรถ
พี่โยกินข้าวยัง
กินแล้วแต่สองจานกินไปแล้ว
กินส้มตำป่ะเดี๋ยวให้น้องบีมตำให้กิน
โอ้พี่กินไปสองจาน เอาน้องบีมแล้วแล้วก็ว่าน้องเขายังเล่าเรื่องอยู่นะเขาเล่าเรื่องรวมแล้วเขาไปเล่าเรื่องแยกแล้วก็เขาตามไปที่พักกัน
ทำไมสะดุดเลย
ปิดคลิปปิดคลิป
ปิด
<laughs> นี่ต้องเข้าไปจมูกปิดคลิป ทำงี้ ปิดคลิป ไม่ได้ต้องอย่างนี้พอปิดคลิปแล้วพอพี่โยส่งไปใกล้หน่อย เอาปิดคลิป ไปกันแล้วนะครับก็พันพี่โอมาพอดีนะกลับพร้อมกันพอดีนะครับก็ วันนี้เดี๋ยวพี่โอก็จะแยกนะครับ กลับฉะเชิงเทรานะครับแล้วน้องๆก็ จะไปบ้านโป่งโอ้ยไม่ใช่บ้านโป่งนี่ไปลพบุรีนะครับ ไปเขาออกก่อนนะครับพี่โอตามหลังนะครับ ต่อไปยัง เอาใครนำ เอาพี่เบิร์ดนำก่อนนะพี่เบิร์ดเป็นคนนำทางนะ แล้วก็เป็นพี่เน็ตนะครับแล้วก็พี่นูรถบ้านนะครับจะไปคู่กัน ตองไปก่อนนะ ตองก็จะเป็น เด็กผู้หญิงขับคนเดียวนะครับ <laughs> พี่โยปิดท้ายนะจะได้เผื่อมีอะไรขาดเหลือนะไปออกเส้นเลี่ยงเมืองด้วยกันนะครับแต่เขาจะแยกขึ้นมอเตอร์เวย์พี่โยจะเข้าปักธงชัย304นะครับ กลับฉะเชิงเทรานะครับอาจจะอยู่สัก1วันก่อนนะลพบุรีและอุทัยอีกวันหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับยังไม่รับปากทุกคน อยากให้ร่างกายมันฟิตเต็มร้อยจริงๆนะครับแล้วก็รันยาวถึง ผมจะไปชดเชยให้ทุกคนในวันซ้อมงานคอนเสิร์ตเดี่ยวน้องนุ่นนะครับผมจะไป ซ้อม เรียกอะไรจะไปนี่ให้นะครับ จะไปโป้ให้นะครับ โอเค มาทางนี้ได้เนาะ โอเคครับก็คลิปล้อหมุนก็ตอนนี้นะครับ จะลงช่วงเช้านะประมาณ 7 โมงนะพี่โยศอาจจะถึงบ้านพอดี นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะจ๊ะสวัสดีครับ